นี่ก็ตื่นมาอย่างแจ่มใสนั่งกินข้าวกับคุณตานะคะเฮ้ยทุกคนเพิ่งไปเห็นตอนตัด EP แล้วบอกว่าจะให้
Boo, Frieza, Prin, Zarbstravoy, Chuva,
น้องใส่ชุดวูดดี้ตอนที่ฉลองปีใหม่ใช่ปะแล้วลื
Nobi Nobi, Yebu, Kimba, Elswa,
มมาทุกคน EP นี้ต้องใส่แต่เดี๋ยวจะใส่ไปไหนเดี๋ยวดูก่อนนะคะต้องใส่ไม่ได้ชุดน่ารักแล้วก็ตอนไปตัดเพิ่งสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งค่ะนี่พ่อของเจ้าเร
Kazoy, Raven, Bena Flim, Criff, Criff.
มัลคัมนะคะเขาส่งของขวัญมาให้เจ้าเรด้วยในวันเกิดนะคะแต่ว่าตอนเล่นเราไม่เห็นนะคะเพิ่งมาเห็นตอนตัดเขาก็ยังมีความแบบนึกถึงลูกเนาะหรือนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เขาบุกมาหาเราเมื่อตอนท้าย EP ที่แล้วหรือเปล่าก็คือส่งของมาให้แล้วยายโรซี่ก็ไม่ตอบไม่อะไรเลยไม่หือไม่อือเขาก็เลยคงแบบเอ้ยทำไมไม่ตอบไม่โทรมาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็เลยบุกมาหาเราที่บ้านก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะมีติดต่อกันไปก็เดี๋ยวให้พ่อลูกเขาได้เจอกันเราก็ไม่ได้กีดกันนะถึงว่ารักของเราจะจบลงไปแล้วเอ๊ะหรือว่ามันจะสามารถ
Rogan Pista. Oh, Yipsa.
return ได้หรือเปล่าหรือยังไงสุดท้ายจะเป็นใครที่จะครองหัวใจยายโรซี่ไปติดตามกันต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เคาะเหมือนกันว่าจะเป็นใครนะทุกคนก็ไปตามสถานการณ์กันนะคะเอาต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วตายแล้วนะจ๊ะต้องไปโรงเรียนแล้วจ้าอุ้มเลยอุ้มด่วนไปเจ้าเลยได้เวลาไปโรงเรียนแล้วลูกนี่อ๋อ น่ารักเชียวไปแล้วนะคะหลานไป preschool เรียบร้อยวันแรกคุณตาก็อยู่ดีเดินมาซักผ้าเองเฉยเลยไม่ต้องให้สั่งกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราให้หยิบพวกน้ำยาซักผ้าใส่ไปก่อนเอาคุณตามัวแต่เมากับเมียอยู่นั่นแหละใส่เข้าไปเลยค่ะผ้าจะได้หอมๆเดี๋ยววันนี้ยายมินตี้ก็ต้องไปทำงานนี่นาปั่นผ้าเลยเอ้าป๊อปปี้กลับมาแล้ววันนี้ป๊อปปี้เรียนเช้าเอายายโรนี่ต้อนรับทรงผมใหม่แล้วก็ชุดใหม่ๆนะคะอันนี้ชุดนอนนะทุกคนเราไม่ได้จะใส่ชุดนี้ออกไปไหนนะคะยายมินตี้ฉันก็ไปทำงานแบบไม่ได้กินข้าวอีกละมินตี้คุณแม่ขอโทษยายโรซี่ก็รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะวันนี้ชีเรียนบ่ายก็ไม่ค่อยเร่งรีบมากเดี๋ยวให้ชีไปเข้าห้องน้ำก่อนอุ้ยทุกคนไฟไหม้ไม่ เฮ้ยเร็วดีเร็วดีเฮ้ยโรซี่โอ้ยสวยอะไรขนาดนี้ทุกคนเปิดมาก็สวยเลยให้ตายเถอะป๊อปปี้ก็ทำความสะอาดไปนะคะน้องก็อาบน้ำไปโอ้โหเกือบตุยนี่เกือบอวสานแล้วนะคะเจนนี้ก็คือเกือบตัดจบที่ EP นี้ละเดี๋ยวเราซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ก่อนนะจ๊ะเงินก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่เอาผู้โทรมาจ้าตายผู้น่ารักมากทุกคนคือเขาเหมือนโทรมาแบบสารภาพรักอะคือแบบว่าอยากออกจาก friend zone นะคะเฮ้ยเอาจริงๆที่ผ่านมาก็แอบกิ๊กกักแล้วนะแต่ผู้ชายเขาก็ยังคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันเขาก็เลยมาสารภาพรักกับเราแล้วก็ชวนเราออกเดทนะคะอุ้ยคือใช่อยากไปเดทแต่ว่าทำไงอ่ะเดี๋ยวมันมีเรียนตอนบ่ายอ่ะดิเธอชวนฉันเดทเช้าจังเลยอ่ะเที่ยงอ่ะก็ยังถือว่าเช้าอยู่เอายังไงดีล่ะก็ไปเอาไปก็ไปแสดงว่าการไปขโมยจุ๊บแล้วหนีกลับบ้านของเรามันได้ผลทุกคนเขารีบมาสารภาพรักกับเราเลยเห็นไหมนี่เขาแบบว่าตื่นเต้นมากเลยนะที่เราตอบรับไปเดทกับเขาคือเขาบอกว่าเขาต้องใช้ความกล้าเพื่อมาถามเราทุกคนดีนะไม่กดปฏิเสธไปตอนแรกนึกว่าต้องไปเดทตอนนี้เลยก็เดี๋ยวค่อยไปเดทนะคะเยโรซี่ฉันสวยขึ้นมาเลยหลังจากที่ผู้ชอบหงุดหงิดใส่คนนู้นก็ปฏิเสธคนนี้ก็ปฏิเสธคนนี้นะคะในที่สุดก็มีละคนของใจ ที่มาตามจีบเราเนี่ยรู้สึกเหมือนถูกตามจีบแล้วนะคะตอนนี้อ้าวนี่เพิ่งเห็นลู่วิ่งก็ไหม้กับเขาด้วยหรอโอ้โหเงินก็ไม่ค่อยมียังจะเสียตังค์กับไฟไหม้อีกน้ำตาจะไหลเอาแล้วพ่อลูกมายืนคุยอะไรกันตรงนี้อุ้ยนี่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 เห็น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 ทุกคนจำนี่ได้ไหมมัลคัมเหมือนกันแต่เป็นมัลคัมที่เป็นลูกของยายแนนซี่ยายจูเลียเป็นเมียฮีนี่แหละทุกคนฉันไปแอบสืบเสาะมาแล้วฉันสงสัยฉันอยากรู้เห็นแบบลูกเต็มบ้านหลันในเมืองก็เลยอยากรู้ว่าชีไปแต่งกับใครไปแต่งกับพ่อหรือแต่งกับลูกสรุปคือนี่แหละพี่มัลคัมนะคะเป็นพ่อของลูกชีจูเลียนะทุกคนแล้วฮีชอบมาแกล้งเราอ่ะทุกคนจำได้ป่ะที่ฮีชอบมาทำอะไรอยู่หน้าบ้านเราอ่ะบางทีก็เอาของอะไรเหม็นๆมาไว้หน้าบ้านเราแล้วก็มากดออดเรียกยายมินตี้อ่ะโอ้ไม่ไหวเลยแล้วทำไมชีวิตยายมินตี้เป็นอย่างเงี้ยคือมีเพื่อนสนิท2คนก็คือมียายจูเลียใช่ไหมแล้วก็มียายแนนซี่ยายแนนซี่ก็เป็นแม่ของเฮแล้วนี่จูเลียยังเป็นเมียฮีอีกโอ้โหเราไม่ค่อยถูกกันน่ะไม่ค่อยถูกกับเรา วันนี้เรามีสิ่งใหม่ที่ต้องทำนะคะก็คือเราคงไม่ทำแลบข้างล่างละเพราะว่ามินตี้ก็แก่แล้วนะคะก็ให้แลบของเราจบไปแต่เพียงเท่านั้นนะคะแล้วก็เราก็มา renovate ห้องเก็บของให้มีที่ประดิษฐ์หุ่นยนต์ค่ะจะให้เจ้าป๊อปปี้นะคะมาประดิษฐ์หุ่นยนต์ขายทุกคนเพื่อช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวเพราะว่าป๊อปปี้เขาเรียนฟิสิกส์ใช่ป่ะเขาก็จะมี skill การทำ robot อะไรอย่างนี้ในขณะที่โรซี่ส่วนใหญ่ skill จะเป็น skill แบบ charisma อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันหาเงินอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นข้าวเป็นของไม่ได้นะคะเราก็เลยต้องใช้ป๊อปปี้ในการผลิตสินค้านะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะให้ยายโรมาช่วยเชียร์ขายอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวให้ป๊อปปี้มาประดิษฐ์ robot นะคะอุ้ยแต่ลืมไปอ่ะทุกคนป๊อปปี้ไม่มีพวกอะไรอ่ะชิ้นส่วนไหนยายมินตี้มีเต็มเลยเดี๋ยวรองั้นสงสัยต้องให้ป๊อปปี้ไปออกเดทดีกว่าทุกคนเขาว่างอ่ะเดี๋ยวยายโรก็ต้องไปเรียนนี่พอลุงก็คุยกันสนุกสนานแล้วไม่ยืนคุยอะไรกันหน้าบ้านก็ไม่รู้อ๋อวันนี้อากาศเย็นๆนี่ดูดิอากาศแบบไม่ร้อนเขาก็เลยมายืนคุยกันหน้าบ้านนะคะส่วนยายโรฉันทำอะไรเอ่ยเอ้าเยโรฉันผู้ชายโทรหาอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหฮอตจะไม่มีผู้ชายชวนไปเดทนี่ไปโมนาไปแล้วทุกคนจำได้ไหมในลอนดอนเพื่อนสนิทป๊อปปี้อ่ะสวนกันไปสวนกันมาในสมัย high school นะคะก็มาพบรักกันใหม่โอ้ยวันนี้มีแต่คนชวนไปเดทอ่ะอะไรนี่ฮอตมากบทจะฮอตก็คือฮอตฮอตสุดๆแต่ก็ต้องขอปฏิเสธไปก่อนนะเพราะว่าวันนี้ไม่ว่างเดี๋ยวติดต่อไปใหม่เพราะเดี๋ยวต้องไปเรียนแล้วนะคะมีเรียนตอน บ่ายโมงครึ่งนี่นะคะก็ครึ่งพอดีเลยนะอ้าวยายโรวิ่งมาแล้วนะคะนี่ชุดใหม่ชีใช้ไรกว่าเดิมมีความเซ็กซี่ขยี้ใจให้ชีแต่งให้เต็มที่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอชีเริ่มทำงานทำการในอาชีพนักการเมืองแล้วอาจจะต้องแบบมีความสุภาพแบบชุดจะต้องแบบสุภาพมากขึ้นนิดหนึ่งให้ชีแซบในสมัยวัยรุ่นให้เต็มที่คุณป๊อปปี้ว่างแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณป๊อปปี้ไปเดทกับแฟนเดี๋ยวก่อนไปเดทให้ชีแบบว่าโทรไปจีบก่อนโอ้ยทุกคนมันลดอีกแล้วว่าทำไมชีวิตมันเศร้าอย่างเงี้ยนี่ แม็กเวลเราจะเลิกกันจริงๆหรอไปไม่รีรอเดี๋ยวชวนเดทเลยเดี๋ยวไปเดทที่ร้านอาหารแล้วกันนี่ก็เป็นร้านอาหารเปิดใหม่ในเมืองของเรานะคะเราก็พามาเดทที่นี่เลยพลาดไม่ได้ที่ใหม่ๆเราต้องพาแฟนเรามาซึ่งตอนนี้ก็ความสัมพันธ์น่าเป็นห่วงมากเราก็ยังไม่สั่งเอาอาหารอะไรนะทุกคนเพราะว่ายังไม่หิวเลยก็เดี๋ยวให้เขาพูดคุยจีบเตาะกันไปก่อนนะคะอุ้ยลืมไปอ่ะแต่เราชวนมาออกเดทนี่นะมันต้องทำ quest อันนี้ไม่ได้สั่งนะคะเห็นไหมทุกคนคือคนมันรักนิดเดียวก็คือความรักก็สุกงอมอ่ะคือคนมันรักกันนะอุ้ยคู่นี้เขาแบบไม่ได้เลยจริงๆไม่ว่าจะความสัมพันธ์ลดกี่ครั้งนะคะเราก็กลับมาได้เกือบเลิกแล้วกลับมาได้นะคะเนี่ยเราปล่อยไหลเรื่อยๆเรื่อยๆเลย Amazing ไหมความรักข้างหลังเขาก็จีบกันนี่เราก็จีบกันอุ้ยทำไมของป๊อปปี้มันง่ายไปหมดอะทุกคนนี่ถ้าเป็นเยโรนี่ก็คือน่าจะเลิกไปแล้วเฮ้ยเขาไปไหนกันอะ Sit together จะไปนั่งกันที่ไหนจ๊ะเดี๋ยวขอดิฉันตามไปดูด้วยสิคะอ๋อนี่ทุกคนมีที่เล่นสเก็ตด้วยนะที่นี่น่ารักมากใครสนใจก็ description ข้างล่างนะคะรักเอยเตยหอมมากเลยอะเธอก็คือไม่เอาอะไรแล้วข้าวปลาก็ไม่กินแล้วจะนั่งจีบกันอยู่ตรงนี้แหละก็ยังไม่ได้สั่งไม่ได้กดอะไรมากมายเท่าไหร่ main goal ของเราก็10เต็มเรียบร้อยนะคะความรักของทีสองคนร้อนแรงเสมอไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่โอเคเดี๋ยวไปจองโต๊ะกินข้าวกันค่ะดูสิทุกคนร้านข้างในน่ารักมากเฮ้ยจะให้กดจองโต๊ะเห็นเรียกเราไม่มาก็เลยกดมาดูหน่อยโอ้ยตายตายตายรักเหมือนโคถึกที่คึกพิโรธเป็นอย่างนี้เองถังขยะถังขยะก็ยังจ้ะทุกคนจะจูจีกันในถังขยะทำไมเอามาจองโต๊ะกินข้าวนะคะโต๊ะนี้ที่จองไว้มานั่งนั่งนั่งให้ตายเหอะคุณพี่ทำให้ฉันตกใจวันละ100 รอบเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนกว่าอาหารจะมานะคะต้องรีบสั่งก่อนสั่งเสร็จเรียบร้อยเราก็มาจีบต่อกันต่อนะคะโอ้ยตายทุกคนแม็กเวลบอกว่าอยากอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะคือก็เดี๋ยวจะเรียนจบแล้วแม็กเวลเธอก็ใจเย็นๆสิ เธอก็รีบเกินยังไงล่ะเดี๋ยวรอเรียนจบก่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าตอบว่าไม่แล้วเขาก็จะแบบใจลดไหมทุกคนโอ้โห สรุปที่ผ่านมาคือแค่งอนหนองอนเพราะเราไม่ได้ติดต่อไปว่าตั้งแต่เรายุ่งๆใช่ป่ะแบบค่าความสัมพันธ์มันก็เลยลดลงคือแบบงอนเฉยๆได้ใช้เวลาร่วมกันก็คือหายงอนแล้วก็คืออยากอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเลยกลายเป็นตึงเลยทีนี้งอนฉันอีกละอย่างอนได้ไหมใจเย็นเดี๋ยวขอเรียนจบก่อนอีกนิดเดียวเองเนี่ยจะจบอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหที่รักเขาพร้อมไงบ้านเขารวยไงทุกคนเขาเป็นลูกดาราดังอ่ะเขาไม่มีปัญหาแต่เรามีตอนนี้เรามีเยอะเลยปัญหาเงินเราก็ไม่มีนะคะตอนนี้เราคือสไตล์แบบต่างกันมากเนื่องจากป๊อปปี้เดี๋ยวนี้ต้องเริ่มไปทำงานที่ใช้แรงงานนะคะชุดก็เลยจะดูทะมัดทะแมงขึ้นแต่ที่แต่ก่อนอาจจะแบบไม่ต้องดูทะมัดทะแมงเท่านี้ในขณะนี้เขาก็เป็นคุณชายเอาอาหารมาเสิร์ฟพอดีอ้าว bug หรออาหารไม่ขึ้นนะทุกคน ไม่รู้ว่ามัน bug เพราะว่าไออันนี้ที่วางมันใหญ่ไปหรือเปล่าขอลองสั่งดูอีกทีนะหรือมันแค่ bug เลยจะใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไม่ได้พอดีตอนนี้ที่อัดอยู่อ่ะมันเป็นวันแรกที่ปล่อยตัวอัปเดตมันก็ยังตะกุกตะกักอ่ะทุกคนคือ เขายังมาอัปเดตกันไม่หมดนะคะตัว mod ต่างๆก็อาจจะเพี้ยนๆกันไปบ้างมันไม่ได้จริงๆก็คือก็เดี๋ยวต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านเอานี่มาเสิร์ฟละดูซิได้ไหมได้แล้วมันติดตัวที่ตกแต่งนะทุกคนเราก็ลบออกละแล้วโต๊ะนู้นเขาทำอะไรอะทุกคนเอาไม่ทันเอาโทษโทษโทษหลุดโฟกัสไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเฉยกินแล้วนะคะเนี่ยอีทอีทอีทอยากเห็นหน้าลูกด้วย <laughs> อยากเห็นลูกรับประทานด้วยโอ้ยตายแล้วมันจะหมดเวลาแล้วอะทำไม่ทันแล้วไหมเนี่ยไม่ทันมันก็ไม่สมควรได้เหรียญทองมาทุกคนในการเดทครั้งเนี้ยเพราะว่ามันมีความตึงๆนิดนึงจากที่เราปฏิเสธแม็กเวลไปนะคะการที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันกอดลากันหน่อยโอ้ยก็รักไม่ใช่ไม่รักแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยสะดวกเขาก็งอแฟนเขาไงป๊อปปี้อ่ะเขาก็งอแฟนไงเอาลาก่อนลาก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ละกันเอาคุณ bye ก่อนเอานี่เมาเฮ้ยเมาอะไรอ่ะนี่มันโคล่าไม่ใช่เหรอทุกคนว่าเธอเข้าใจผิดเอาไปค่ะกลับบ้านค่ะ <laughs> มาเล่นหมากรุกอยู่คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวเรามาย้ายของให้ป๊อปปี้ก่อนจากช่องมินตี้นะคะเรียบร้อยนะคะมาจิกอุปกรณ์ของคุณแม่ไปให้เจ้าป๊อปปี้แล้วนี่มินตี้มีที่ทำ robot ตั้ง95อันนะทุกคนเพราะชีก็อยู่กับการทำจรวดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีเยอะคุณตาก็พาหลานไปนอนนะคะส่วนยายโรซี่ก็ให้มาเข้าห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวให้ไปนอนเหมือนกันนี่ป๊อปปี้ก็กำลังเดินขึ้นไปอาบน้ำนะคะพรุ่งนี้จะเป็นเรียนวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ยายโรซี่เรียน8 โมงเช้านะคะเราก็จะให้ชีอาบน้ำนอนเลยไม่โอเอละตอนแรกชีจะไปเล่นคอมอะไรของชีแต่ว่าไม่ได้พรุ่งนี้ตื่นเช้าเอ้าทำไมเจ้าเลยังไม่หลับมัวแต่เล่นโอ้โหไม่ได้ลูกเดี๋ยวนี้ต้องไปเรียนเดี๋ยวให้ไปนั่งกระโถนก่อนนะคะคุณตามาทำความสะอาดห้องให้หลานหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปดูหลานหน่อยสิเมื่อกี้อุตส่าห์ให้คุณตามาอ่านนิทานให้ฟังแล้วชีก็ดื้อเรียกคุณตาให้มาอุ้มไม่งั้นไม่ยอมนอนแน่เลยพาหลานไปนะคะไปนอนนอนนอนเจ้าเลตีหนึ่งอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนไปวันหยุดวันก็ไม่ไหวนะคุณตาจุ๊บแม่งหนึ่งทีเดี๋ยวคุณตาไปกินข้าวอาบน้ำนอนจ้ะมาให้คุณเลียวนาทำอาหารเตรียมไว้อีกแล้วนะคะถ้ายายมินตี้เป็นสายซับเรื่องการเงินคุณเลียวนาก็เป็นสายซับเรื่องความเป็นอยู่นะคะขาดคุณเลียวนาไปนี่ไม่มีข้าวกินเลยนะทุกคนคุณเลียวนาก็อาบน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนหลับนะคะอุ้ยทุกคนโอ้โหรับอัปเดตเลยลืมติดสัญญาณการขโมยอะดิวิไม่เป็นไรนี่มินตี้เรามีของดีฟีดเลยลูกมินตี้เร็วเรียบร้อยเรียบร้อยโทรเรียกตำรวจดิมันโทรจากโทรศัพท์ได้ไหมอะทุกคนยังไม่ได้กดโทรเรียกตำรวจอะเดี๋ยวเอาให้ call police ก่อนแล้วก็ให้มินตี้ฟีดอีกรอบเอาเขาหนีไปแล้วเขาหนีไปแล้วทุกคนนึกว่าต้องโทรอุ้ยดูดิตัวซีดเลยอะ <laughs> โดนฟีดไปวิ่งหนีไปเลยเอาตำรวจวิ่งมา ตำรวจมาเร็วคุณตำรวจเร็วค่ะเดี๋ยวมันกลับมาอีกค่ะคุณตำรวจ <laughs> ไปยืนหัวเราะกันอ่ะเขายืนหัวเราะอะไรกันคุณตำรวจช้าไม่ทันแล้วก็มายืนจีบกันทุกคนไปนอนจีบอะไรกัน เยโรยังนึกถึงเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อวานใช่ไหมเกือบเกรียมอ่ะเมื่อวานอ่ะเยโรอ่ะให้ตายเถอะคุณพี่เช้านี้ให้มินตี้พาหลานมากินข้าวนะคะเพราะว่าคุณเลียวนาร์ดยังง่วงอยู่นะคะเมื่อคืนนอนดึกแล้วก็ได้นอนแป๊บเดียวก็เจอโจรรีบหน่อยรีบหน่อยสายแล้วเนี่ยให้กินเป็นแซนด์วิชไปละกันแล้วก็เดี๋ยวยายมินตี้ก็กินข้าวเหมือนกันนะคะเอาไปสองพี่น้องไปเรียนละวิ่งจูดไปเลยวันนี้น่าจะสอบนี่ไงวันนี้ไปสอบกันแล้วนะคะไม่ใช่เรียนนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะจ๊ะคุณยายก็นั่งกินกับหลานไปเอามัวแต่ชวนหลานคุยเนี่ยเดี๋ยวสายจะนั่งเงียบๆมันก็ไม่ได้อะสิมันก็แบบว่า ยามเช้าเนี่ยเห็นไหมก็ต้องคุยกันหน่อยคุณยายก็อย่าเมาเยอะค่ะคุณยายก็รีบทานนะคะทานเสร็จแล้วคุณยายอุ้มหลานไปส่งหน้าบ้านก่อนเลยไปเจ้าเลไปโรงเรียนลูกไป go to school บ๊ายบายไปจ้าหลานรักเอมินตี้ก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนลูกๆก็กลับมาพอดีเอาลืมไปเลยว่ายายมินตี้ต้องไปทำงานไปมินตี้ไปทำงานก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวให้ป๊อปปี้มาเข้าห้องน้ำแล้ววันนี้ป๊อปปี้ต้องไปทำหุ่นยนต์แล้วให้ยายโรเป็นคนมาเก็บจานนะคะมาทำความสะอาดแทนยายมินตี้ที่ไปทำงานเรียบร้อยนี่ทุกคนเดี๋ยวทำมาทุกสีเลยอะไร robot เรามีเยอะจากยายมินตี้มาส่องเจ้าป๊อปปี้ทำ robot นี่มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็นอกจากเราจะไปขายได้เงินแล้วเราเฮ้ยลืมไปนึกว่าป๊อปปี้ต้องไปสอบป๊อปปี้สอบตอนบ่าย 3นะคะเป็นยายโรก่อนก็เดี๋ยววันนี้เราจะพายายโรไปเดทได้มาแล้ว1ตัว อุ้ยยังเหลืออีกต้องนานกว่าจะบ่าย 3เดี๋ยวเราให้ทำอีกแล้วเดี๋ยวค่อยขายทีเดียวเดี๋ยวเราจะรอส่งป๊อปปี้ไปสอบก่อนนะเราค่อยอ้าวเสร็จพอดีได้มา2ตัวแล้วนะคะได้มา2สีแล้วป๊อปปี้ก็จะไปมหาลัยละเราส่งป๊อปปี้ไปมหาลัยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพายายโรไปเดทแล้วยายโรก็มายืนหาพี่อยู่ตรงนี้พี่ไปนู่นแล้วยายโรพอลูกคู่นี้ก็ยืนคุยกันนะจะคุยกันเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะเพราะคุณพ่อก็ออกกำลังกายเนี่ยใส่ชุดฟิตเนสมาทั้งสองคนเลยป๊อปปี้ไปสอบแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะพายายโรไปเดทอ้าวเจ้าเลมาพอดีตาพาหลานเข้าบ้านหน่อยสิให้เจ้าเลเดินเข้าไปเองก็สงสารกว่าจะถึงพาหลานไปไว้ในห้องก่อนเดี๋ยวให้คุณเลียวนาทำความสะอาดกระโถนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดททำความสะอาดเรียบร้อยไปค่ะไปเดทกันเราก็พายายโรมาเดทกันที่นี่นะคะเป็นร้านอาหารอีกแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เหลือบไปเห็นพอดีว่ายายโรยังหิวข้าวตอนแรกว่าจะไปสระว่ายน้ำแต่ว่าเปลี่ยนใจเอาเป็นร้านอาหารละกันแล้วสำหรับเราเวลาแบบมาเดทร้านอาหารมันก็สะดวกดีทุกคนเพราะว่าเขาก็จะอยู่ที่โต๊ะกันเป็นที่เป็นทางนะคะเราก็กอดไปสักหนึ่งทีอุ้ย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 ผู้ชายลุกแรงมากลุกแรงเกินไปไหมคะคุณพี่เรเน่ใครว่ายายโรซี่ความสัมพันธ์แห่งรักไม่ค่อยคืบนี่คืบแรงเลยเร็วแรงทะลุมิติเลยตอนนี้เดี๋ยวไปจองโต๊ะก่อนซิเดี๋ยวทำ quest ไม่ทันนั่งชั้น2ดีกว่าที่ตรงเนี้ยทำเลดีไม่ได้อีกฮะอุ้ยกำลังจะจองโต๊ะแล้วเหมือนมีคนมาจองไปแล้วกำลังจะนกโต๊ะนะคะแต่ว่าไม่นกผู้ขอเป็นแฟนเธอ เอาก็ได้ก็เป็นก็เป็นทุกคนคะต่อจากนี้จะมีการคบซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรซึ่งเป็นไปตาม mission นะทุกคนไม่สนับสนุนกับพฤติกรรมแบบนี้นะคะแต่ว่ามันเป็น quest ที่ต้องทำโดนแย่งโต๊ะนี่หรอคนที่แย่งโต๊ะฉันไปหามุมอื่นก็ได้โถเอาตรงนี้ก็ดีนะตรงนี้ได้ตรงนี้สวยอ่ะเลือกเป็นโต๊ะตรงนี้แทนนะคะอย่าเพิ่งจีบกันค่ะไปจองโต๊ะกินข้าวก่อนค่ะคุณพี่โรไปจองด่วนๆเขาก็ว่ายน้ำกันใหญ่เลย โอ้โห ป๊อปปี้เขาก็ฉลาดเสมอต้นเสมอปลายนะ ไม่ว่ายังไงเขาก็ A เสมอ ฉลาดเกิน ลูกฉันมันเลิศเยโรซี่ก็ว่าไม่ได้ ขนาดเรียน 4 ตัวต่อเทอมนะ แถมยังแบ่งเวลาไปโต๊ะผู้ยังได้ A บวก 4 ตัว ลูกเรานี่คือสมกับแต่เล็กจนโต โอ้แม่ถนอมมากเลยทุกคน โรงเรียนต่อให้เลยนะคะ ป๊อปปี้อีก 3 ตัวเนาะ อยู่บ้านเหมือนเดิมจ่ายเองเหมือนเดิมเยโรซี่ก็จะเป็น 4 ตัวค่ะ จะได้จบพร้อมกันก็อยู่บ้านเหมือนเดิมเรียบร้อยสองพี่น้องไปจองโต๊ะเสร็จเรียบร้อยนะคะตามขึ้นไปวันนี้คนค่อนข้างพลุกพล่าน แม้จะเป็นวันพุธเขาก็พามาถึงที่โต๊ะแล้วผู้เราก็เดินมาถึงเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจัดการสั่งอาหารก่อนเลย เพราะว่าเผื่อนานแล้วนั่งเงียบกันทำไมไม่คุยกันล่ะแหมเขินแล้วสิเขาเขินเราเขาเขินเยโรแน่นอนทุกคนเพราะเราสวยไงเจอกันรอบนี้เยโรฉันก็สวยขึ้นไงจ้าดูสิทำไมเขาเดินหน้ามุ้ยมารับออเดอร์ เยโรก็สั่งสั่งสั่งนี่นะคะอยากได้ lobster ค่ะ ขอตัวที่สดที่สุดในเมืองนะคะ ต้องชวนคุยก่อนเดี๋ยวเพจไม่สำเร็จนะคะ เมามอยหอยสังอุ้ยเอาลงมาตายอะไรตอนนี้ค่ะ คุณพี่ดิฉันมาเดทอะคุณพี่มาซีมองตึงอะไรตรงนี้คะโอ้ยขออนุญาตกลับมาค่ะแหมคุยกันสนุกเชียวไปไหนอะเธอไม่ต้องไปโอ้โห ไม่เอาไม่ต้องไปช่างเขาปล่อยเขาจัดการเนี่ยเรียกปอเต็กตึงให้แล้ว คุณเอาคุณพี่ผู้ชายอาหารมาแล้วค่ะ คุณพี่กลับมาอีทข้าวค่ะ คุณพี่ผู้ชายก็ไทยมุงเหลือเกิน ดูเยโรซี่กินหมดแหละผู้เพิ่งกลับมาจากไทยมุงโอ้โห เดทแบบใดคะคุณพี่จะสนใจตรงนู้นมากกว่าตรงนี้ได้อย่างไร เอ้ยสำเร็จแล้วนี่ทองแล้ว ก็คือแค่ได้ขอเป็นแฟนก็คือเต็มเลยหรือเปล่าเนี่ยเป็นเดทที่เลิศไฟตรงนี้มืดมากทุกคนคือมันจะไม่สว่างกว่านี้แล้วหรอเอาไฟมาแล้วกว่าไฟจะมา3 ทุ่มอะทุกคนเยโรซี่ฉันนั่งหน้ามืดอยู่ตั้งนานอุ้ยผู้มันเลอใส่หน้าเยโรซี่แต่เยโรซี่ก็ชอบเขาเอาผู้เมาเหรอเอาพอเมาก็กลับเมาก็เลิกเดทก่อนได้เลย บอกแล้วต้องให้เขาสนุกสนานกับการอยู่กับเรานะคะเขาก็จะได้แบบว่าอยากมาเจอเราอีกเอ้ยแล้วโรซี่ทำอะไรจะไปช่วยเขา clean ทำไมลูกผู้ไปแล้วเหรอผู้กลับก่อนเลยผู้ไม่สนเลยอุ้ยเดี๋ยวต้องอาบน้ำให้เรละเดี๋ยวให้โรซี่พาไปเอาเลิกคุยก่อนจ้าพาลูกไปอาบน้ำก่อนจ้าชีก็ได้เลี้ยงอยู่บ้างนะ ไม่ได้มัวแต่ไป เตาะผู้นะจ๊ะอาบน้ำป่อมแปมนะคะแล้วเดี๋ยวก็พาเข้านอนเลยวันนี้ไม่เล่านิทานนะคะมันดึกแล้วเนี่ยตี 1พามานอนเลยแบบด่วนๆไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่ไหวจะได้ไปไหมเนี่ยโรงเรียนเยฮิโรซี่ก็รีบมาอาบน้ำนอนนะคะเรียนเช้านะเยโรเร็วเข้าเข้าห้องน้ำแล้วก็รีบๆนอนไปดูป๊อปปี้ก่อนปล่อยชีนอนไปปี้ก็อาบน้ำอยู่วีอ่างก็สกปรกเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันยังไม่ค่อยว่างป๊อปปี้มาเข้านอนแล้วนะคะเรียบร้อยเข้านอนกันครบเฮโรยังไม่พร้อมตื่นนะคะแต่ต้องตื่นแล้วเพราะว่ามีเรียนตอน 8 โมงเช้าให้ชีไปกินข้าวก่อนเจ้าเรก็ยังนอนไม่เต็มที่นะคะแต่ก็ต้องตื่นแล้วเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปโรงเรียนนะที่บอกขี้เกียจการตื่นนอนนะคะอดทนหน่อยลูกวันนี้วันพฤหัสแล้วพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วเจ้าเรเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวให้คุณยายมาพาไป
Ah, Bimka Seso.
เอาคุณแม่มาพอดีกำลังจะไปเรียกคุณยายเลยคุณแม่มาพอดีอะคุณแม่อุ้มไปเลยไปกินข้าวทำหน้าที่คุณแม่นะคะเอาข้าวไปให้เจ้าเรหน่อยคุณยายอะคุณยายมานั่งกินเป็นเพื่อนหลานคุณยายตื่นแล้วนะเดี๋ยวนะทุกคนดูนี่ถูกเกลียดโดยคุณดอนนะคะนี่ขนาดดอนตายไปแล้วเยมินตี้ยังคงแค้นฝังหุ่นอยู่จากความรักที่ผิดหวังในครั้งนั้นเยโรไปเรียนแล้วเรียบร้อยคุณยายพาเจ้าเรไปส่งหน้าบ้านหน่อยไปเจ้าเรไปโรงเรียนจ้าดูสีไม่งอแงเลยนะขนาดไม่อยากตื่นแต่ว่าก็ไม่งอแงโรซี่กลับมาแล้วเดี๋ยวโรซี่มีเรียนอีกตอมกอกน้ำก่อนเดี๋ยวโรซี่มีเรียนอีกทีตอนบ่ายครึ่งนะเดี๋ยวให้โรซี่ไปนอนก่อนอ่ะคุณแม่ไปทำงานได้แล้วไหมทำอะไรคะจะสวีทโอ้ยสวีทกันอีกแล้วแหม โอ้เราเป็น love day ด้วยวันแห่งความรักสวีทส่งท้ายก่อนเยมินตี้ไปทำงานนะคะโอ้โหรักไม่มีเสื่อมคลายในระหว่างรอไปเรียนก็ให้ป๊อปปี้มาทำโปรเจกต์รอนะคะตอนนี้เยโรก็มีโปรเจกต์เดี๋ยวค่อยให้ชีมาทำอุ้ยใกล้บ่ายครึ่งแล้วป๊อปปี้เลิกทำอ่ะป๊อปปี้ทำเสร็จพอดีเลยก่อนเวลาไปเรียนแป๊บเดียวเองจังหวะดีมากโรตื่นไปเรียนลูกไปโรไปเรียนง่วงมาจากไหนนักหนาเนี่ยส่งชีแค่นี้ละกันตามมาอุ้มเจ้าเลหน่อยจ้าหลานกำแล้วจ้าหลานต้องการสิ่งใดหรือไม่หลานง่วงให้หลานนอนกลางวันไปก่อนแล้วเดี๋ยวคุณตาไปออกกำลังกายเดี๋ยวค่อยปลุกตื่นมากินข้าวตอนเย็นนะพี่น้องคู่นี้มายืนเมามอยกอดกันหน่อยสิวันแห่งความรักก็ไม่ใช่แค่แฟนอย่างเดียวก็พี่น้องก็ได้ก็รักกันเดี๋ยวให้ป๊อปปี้ชวนแฟนมาบ้านดีกว่าให้โรซี่ชวนเนี่ยคุณลอนดอนนะคะชวนมาเหมือนกันเพราะวันนี้เป็นวันแห่งความรักก็แบบเดทกันหน่อยเดี๋ยวให้ป๊อปปี้ไปทำอาหารดีกว่าพี่น้องคู่นี้ก็รักกันโอ้ดูความสัมพันธ์อันดีของพี่น้องคู่นี้นะคะเอามาแล้วมาแล้วไปต้อนรับแขกก่อนป๊อปปี้ไปทำอาหารก่อน
Vina. Fibsy Chumbi. Ah, no. So, so. Uh-huh. Shalbo Barlini. Chima Kavich. Oh, Griffin. Wiva. Oh.
ไปทุกคนเข้ามาสิทำไมทุกคนไม่เข้ามาล่ะทุกคนเคยมาแล้วอะเข้ามาเร็วไม่ต้องให้เรียกนะนี่สงสัยเอ๊ะสองคนนี้ไปกิ๊กกันตอนไหนงงละสิงงละสิเธอนี่อยากรู้เรื่องของฉันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยจะต้องมาดูฉันสวีทกันเธอไปอยู่กับแฟนเธอนู่นเอาป๊อปปี้มานั่งทำการบ้านอยู่ตรงนี้ป๊อปปี้ฉันให้เธอไปทำอาหารไม่ใช่หรอวันแห่งความรักต้องกินอะไรอะสปาเกตตี้ก็ได้อะหยุดทำการบ้านก่อนสิแล้วเธอชวนแฟนมาทำนะแฟนเธอนี่ดูซิเธอมาขัดจังหวะการจีบของเยโรซี่เนี่ยเลยกลายเป็นหัวใจลดเลยเมื่อกี้จีบกันแบบมีกขอคอคุยกันใหม่คุยกันใหม่เอาไปไหนกันนะต้องยืนคุยด้วยนั่งคุยไม่ได้อ๋อ
Epa.
เต้นเต้นเต้นลีลาอันเย้ายวนหัวใจ ทุกคนอย่าลืมนะคะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบนะคะเจ้าชู้หลายใจไม่ได้ จริงๆ ควรจะต้องทำแบบคุณลีโอนาร์ดกับยายมินตี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเป็น quest ที่เราจะต้องทำเราก็เลยต้องจำใจหลายใจนิดนึงแต่ความจริงเราไม่ควรทำโอ๊ย แม็กเวลถามอีกแล้วอะทุกคนก็อยากแบบมาอยู่ด้วยกันก็บอกว่าขอรอก่อนแม็กเวล รอเรียนจบก่อนเธออย่ากดกันเลยนี่ทักทายกันก็คนรู้จักกันทั้งนั้นนะคะเอ้า มันไม่ชอบเฉยหลานก็มาคุยชวนแฟนมาทำดิในขณะที่ทุกคนเผลอกันเราจะแอบขโมยจุ๊บแม่ทุกคนเราจะทำแบบนี้แล้วนะคะ แบบว่านี่คุณพ่อออกไปพอดีเลย ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแอบจุ๊บเขาแล้วก็จากไปไฮไลท์ช่วงเวลาสำคัญนี่จุ๊บรับวาเลนไทน์ทุกคนเรียบร้อยนะคะ complete ไปอีกหนึ่งตอนนี้เราต้องทำอะไรต่อเอ่ยเราจะต้องมี strong relationship กับ 3 คนในครั้งเดียวนะคะซิม 3 คนเราต้อง kiss กับซิม 10 คนเหรอ10 คนหรือ 10 ครั้ง น่าจะ 10 คนนะ เพราะมันขึ้นว่า kiss 10 ซิมพอเราเริ่ม first kiss ปุ๊บก็คือความสัมพันธ์คืบหน้าสุดๆน่าจะ kiss 10 คนแหละทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็จุบโรซี่อีกแต่ว่ามันไม่ขึ้น โอเคโอเคไปเดี๋ยวให้โรซี่กินข้าวก่อนป๊อปปี้ทำอะไรอะป๊อปปี้แฟนเธออยู่ไหนอ๋อแฟนกลับไปแล้วฉันจะชวนค้างซะหน่อยเอ้า จบกันเอาเดี๋ยวค่อยมาล้างแล้วกัน เดี๋ยวให้ป๊อปปี้ไปกินข้าวก่อนป๊อปปี้ก็อุ้มเจ้าเลมานะคะ แล้วก็ให้กินเสิร์ฟฮีก่อนเลย โอ้ยคุณตามาอุ้มหลานลงไปทำไม เจ้าเลเลยนู่นเดินกลับไปกินที่ห้องนู่นเลย คุณตาขัดมาก เอาเยโรนั่งกินสิจ๊ะ เธอจะยืนกินทำไม ที่ออกมายืนทำอะไรข้างนอกมันทำอะไรดึกดึกดื่นดื่นฉันงง เขาก็ทยอยกันไปนอนแล้วนะคะก็ให้คุณยายรีบมาอาบน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ให้มาเข้านอน happy จบไปอีก1วัน เอ้า Love Day วันนี้เหรอ เอ้าแล้วที่เมื่อวานขึ้นคืออะไร คือแจ้งเตือนว่าจะเป็นวันนี้เหรอ เอ้าเดี๋ยวฉันว่าแต่งงตื่นก่อนโรซี่ออกก็คือเมื่อวานไม่ใช่ โอ้ยแต่วันนี้เราตั้งใจว่าจะไปกินข้าวแบบครอบครัวแบบ Family อะสิทุกคน ไม่ได้ยังไงวันนี้เราก็ต้องไป ก็ต้องแบบวันครอบครัว Family Time ไงก็ความรักก็ไม่ได้แปลว่าต้องแบบหนุ่มสาวอย่างเดียวใช่ไหม มันก็ครอบครัวก็ได้ ไม่ได้ลูกฉันจะต้องได้ใส่ชุดวูดดี้ต้องเรย์ต้องได้ใส่วูดดี้วันนี้พาลูกไปเที่ยวไปกินข้าวเย็นกันข้างนอกค่ะวันนี้ ก็เรย์ก็ไม่ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ เนื่องจากน้องนอนน้อยด้วย แล้วเดี๋ยวเตรียมไปเที่ยวด้วยนะคะ ก็จะไม่ให้น้องไปอ้าวเยโรเธอกินเสร็จแล้วเธอวางอย่างนี้เลยเหรอ อะไรของเธอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวลางานให้มินตี้ก่อนไหมมินตี้ลาสักวันไม่เป็นไรหรอกวันหยุดเธอน่าจะเหลือโหดูดิมีวันหยุดเหลือตั้ง18วันทุกคนลายาวๆยังได้เลยเนี่ยเยโรวิ่งไปเรียนแล้วค่ะป๊อปปี้เดินลงมาพร้อมสมุดการบ้านนะคะ เข้าไปนั่งทำในห้องหลานเฉยเลย หลานยังไม่ตื่นเลย เข้าไปนั่งทำเฝ้าหลานเหรอรักหลานเหมือนกันนะเนี่ยให้ป๊อปปี้มานั่งดูทีวีคุยกับคุณพ่อคุณแม่ไปพลางๆเยโรก็เลิกเรียนพอดี ให้ยายโรมาดูทีวีบ้างเหมือนกันค่ะอ้าวไปเรียนต่ออ๋อเออใช่เขาเรียนเวลาเดียวกันนี่ป๊อปปี้งั้นป๊อปปี้ก็ต้องไปเรียนแล้วสิป๊อปปี้ด่วนป๊อปปี้ลูกหยุดเมาส์ก่อนนิสัยขี้เมาส์นี่ไม่เคยเสื่อมคลายมาปลุกเจ้าเลเข้าห้องน้ำนะคะเดี๋ยวต้องให้กินข้าวแล้วเพราะว่าถ้าไม่กินตอนนี้เดี๋ยวเวลาออกไปกินข้าวจะยังอิ่มอยู่นะคะถ้ากินช้าเอาปลุกให้มากินก่อนเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวจะไปนอนต่อก็ค่อยว่ากันคุณตามาเก็บกระโถนให้หลานแล้วก็ตี้อุ้มหลานสิเอาหลานไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวให้กินอะไรง่ายๆละกัน peanut butter ก็ได้เอามาอุ้มไปทำไมเล่าทุกคนหยุดป๊อปปี้เอาอาหารหลานขึ้นมาอะไรของพวกเธอสองคนเนี่ยให้คุณตาพาเจ้าเลไปอาบน้ำนะคะเตรียมรอเตรียมรอเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวเนาะเดี๋ยวต้องรอให้ป๊อปปี้เขาไปเรียนอีกคาบหนึ่งตอนบ่าย 3นะคะไปนอนต่อก่อนทุกคนนอนกลางวันก่อนเพราะเดี๋ยวไม่งั้นออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวงองแงนะคะต้องให้ฮีนอนกักตุนพลังงานไว้ก่อนอุ้ยป๊อปปี้ได้เวลาไปเรียนแล้วนี่คือต้องให้ฉันเตือนตลอดเลยห้องน้ำเสร็จแล้วก็มางีบสักหน่อยละกันเอ้าไอตัวเล็กไม่ยอมนอนร้องไห้ทำไมล่ะลูกเอาอุ้มอุ้มอุ้มไปไปให้คุณแม่พาไปนอนไปพอดีส่งฮีนอนเสร็จเดี๋ยวอีกสักพักก็ต้องไปแล้วเดี๋ยวให้คุณแม่งีบในนี้แล้วกันแม่ไม่ต้องไปงีบที่อื่นแล้วคุณพ่อมาชวนคุยแล้วนี่คุณแม่มางีบตรงนี้มาถ้ามันงีบไม่ได้หรอได้ดิยังเคยเห็นใครสักคนมานอนอยู่เลยเอ้าไม่ได้หรอป๊อปปี้กลับมาแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราต้องเตรียมไปแล้วเพราะกว่าจะสั่งอาหารกว่าจะอะไรอีกเดี๋ยวรอให้ทุกคนทำธุระอะไรให้เสร็จก่อนเลหนูต้องตื่นแล้วลูกไปคุณแม่ปลุกคุณแม่บอกอะไรเนี่ยเดี๋ยวให้พามันนอนเดี๋ยวก็ให้ปลุกมาพี่น้องกอดกันนะคะแต่ว่าจะต้องเปลี่ยนชุดนี่ชุดน่ารักของลูกฉันไปจะไปกินดินเนอร์กันเอามัวแต่แกล้งกันอยู่นั่นแหละไปเนี่ยค่ะเราก็มาอยู่ร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารสำหรับครอบครัวนี่ดูสิมีโซนสนามเด็กเล่นของเด็กด้วยน่ารักมากแล้วก็นี่เห็นไหมมีเก้าอี้สำหรับเด็กเป็นร้านอาหารครอบครัวโดยแท้ไม่มาไม่ได้แล้วจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ๆกับร้านที่ป๊อปปี้มาเดทเลยนะคะอยู่แค่ถนนกั้นเท่านั้นอีกฝั่งนึงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยอันนี้ก็จะแบบครอบครัวมากันเป็น family ไปรับประทานอาหารเย็นกันดีกว่าเราก็จะให้คุณเลโอนาร์ดไปจองโต๊ะนี้นะคะก็ปล่อยคุณเลโอนาร์ดจองโต๊ะไปแล้วก็เดี๋ยวเราพาเจ้าเลไปเล่นก่อนอุ๊ยผู้โทรมาชวนยายโรซี่ไปออกเดททุกคนนี่วันแห่งความรักอะเนาะเขาก็ต้องอยากพาไปเดทนี่เขาอยากพาไปร้านเดิมเลยไอ้ร้านที่เป็นต้นไม้ที่เราไปมาแต่ไม่ได้อะสิวันนี้วันครอบครัวก็ต้องพาลูกมากินข้าวไม่ได้ไม่ได้ไว้วันอื่นไว้วันอื่นแล้วตรงนี้เขาก็สั่งอาหารเรียบร้อยนะคะก็เราก็จะไปดูซิว่าเจ้าเด็กเราทำอะไรอยู่คาวบอยน้อยของฉันกำลังขุดทรายอยู่นะคะหิวยังล่ะอุ้ยที่ปวดฉี่อ่ะเขามีกระโถนอยู่งั้นเดี๋ยวเราให้ป๊อปปี้ก็ได้เดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำก่อนข้างล่างน่าจะอาหารมาแล้วมั้งอย่าเพิ่งไปป๊อปปี้อย่าเพิ่งรู้ว่ามาแล้วแต่ว่ารอหลานก่อนไปไปไปอุ้มหลานไปด้วยไปนั่งอีกอันนี้ก่อนเอ้า แฟนมาถึงที่คือวาเลนไทน์ก็คงอยากจะอยู่กับแฟนแต่แฟนไม่นัดก็เลยมาหานะคะ เดี๋ยวพาไปเดทชดเชย อันนี้คือขอเป็นเวลาแห่งครอบครัวก่อน คุณเลโอนาร์ดสั่ง fish and chips เพิ่มไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเดี๋ยวอุ้มให้ฮีไปเล่นก่อนโรซี่มาอุ้มลูกพอดีอะโรซี่ปล่อยให้ฮีไปเล่นเอานี่เธอมาเล่นเป็นเพื่อนลูกเร็วส่วนทางนุ่นก็ให้เขานั่งเมาส์รอไปก่อนเอามายืนคุยเฉยเอาเดี๋ยวก่อนนะรีบมากลูกยังไม่ได้กินข้าวอีก็ขยันมาชวนคุยเวอร์แต่ว่าลูกฉันยังไม่ได้กินข้าวอ่ะกิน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 ดูสิคาวบอยน้อยของคุณแม่กินหมดแล้วคาวบอยน้อยของแม่กินหมดเร็วมาก happy happy แฟนฮีอยู่ไหนแฟนฮีกลับไปยังอ๋อแฟนฮีน่าจะกลับไปแล้วว่าจะให้แบบจุ๊บจุ๊บนิดนึงเอาไปออกแนวจะวุ่นวายสักหน่อยจบมื้ออาหารแล้วนะคะจ่ายตังค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าไปพาทุกคนกลับบ้านในเวลาเที่ยงคืนอุ้ยทุกคนดูดิกลับมาถึงบ้านแล้วป๊อปปี้เป็นคนอุ้มไว้ด้วยเนี่ยฮีรักหลานเอาไปรีบเข้าบ้านนอนกันเถอะทุกคนตามป๊อปปี้ไปส่งเจ้าเล่นอนก่อนนะคะได้ดูเจ้าเล่ในชุดวูดี้ไม่เท่าไหร่เลยมัวแต่พาไปเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่นพาอุ้มใส่เก้าอี้ออกเก้าอี้ใส่เก้าอี้โอ้วุ่นวายไม่ได้ยนโฉบความน่ารักของ baby น้อยของฉันไปป๊อปปี้ไปนอนว้ายแต่แล้วลืมไปพรุ่งนี้โลกับป๊อปปี้ทำงานนี่นะทุกคนลืมไปเสียสนิทโอเคค่ะทุกคน EP นี้ก็ปณิธานของชีโรซี่ก็มีความคืบหน้านะคะความรักของป๊อปปี้ก็ยังถือว่าไปรอดทุกคนเกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะมันก็ต้องคนนี้แหละแม้เขาก็รักกันจะตายส่วนยายบินตี้กับคุณดิวน่ะเขาก็โอ้ยคู่นี้เหม็นความรักโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อ EP หน้านะคะ EP หน้าเจ้าเลก็จะโตเป็นวัยเด็กละโตเร็วมากค่ะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกับครอบครัวเบอรี่กันใหม่นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย